สวัสดีครับพบกับFARRUNอีกเช่นเคยวันนี้มื้อนี้ผมไม่ได้มาถ่ายภาพแบบถ่ายคลิปแผ่นกล้องหรือว่าถ่ายสาวๆนะครับมื้อนี้จะมาเขาป่าจะไปเขาประทุนก็เลยได้ๆแล้วเดี๋ยวแนะนำทางเขากับประทุนกันก็คือ อยู่ตรงอบต.โนนดินแดงหรือเนี่ยอยู่โรงงานอาหารหลวงสำเร็จรูปประมาณนี้แหละเขาก็เข้าไปทางนี้เดี๋ยวเขาจะพาเข้าไปด้วยมีทีมงานวันนี้นะครับทีมงานโดย คุณต่ายนะครับผม คุณเสือนะครับ กับ บักเพิงนี่แหละไปลุยเขา เนี่ยวันนี้มอบอีเขียวนาโนให้คุณเสือนะครับ ไปลุยเราขับรถ ก็นำทีมเพื่อนๆนะครับ นี่ก็เสือนะครับ เพื่อนที่ทำงานอยู่ภูเก็ต ตอนนี้กลับมาอยู่บ้านกับคุณต่าย นะครับมูกันเลยนะครับไม่ได้พอกันโดนมาพอกันอีกเที่ยนึงกับเขาปลากันเลยโอ้โหท่านผู้ชม โอ้โห ทางนะครับนี่คือทางไปเขาประทุนซึ่งเป็นวิวที่สวยงาม RXS ของเราก็ไปได้ทุกที่จริงๆนะครับผม
บ้านคนยาย
ก็มันเป็นผาที่สวยนะ แต่ต้นนี้อย่าไปใกล้มัน
อะไรเหรอ
<laughs> นะครับ
มีดถอดออกจากปอกด้วยนะครับ
ตอนนี้ผมมาถึงนี่แล้วผาทิวไผ่ข้างหน้า นี่คืออะไรครับ
ต้นปอแดง
ปอแดง
ปอแดง
ปอแดงก็คือเป็นตำรวจใช่ไหม
ใช้ผัก เนาะ
เอ๊ะ
ปลัดอาวุโส
ปลัดอาวุโส เข้ามากัน3คนกับเป็นมูกันนะท่านผู้ชม มาเบิ้งโอ้ทางเข้าไปดูทางเข้า ว้าว
นักท่านนั้นครับ
สวยงามมากๆนัดกระทันหัน
วันนี้คือชุ่มว่างเหลือเกิน
โอ้โหถึงแล้ว สวยงามมากๆทำไมผมถึงเรียกผาทิวไผ่ตรงนี้มามันก็มีแต่ไผ่อะครับท่านผู้ชม วู้นี่คืออะไรไหนไกด์มาแนะนำหน่อย
ฮะ
มาหน่อยถอดอีโม่ออก
ใช่ไหม ดูสารรูปก่อนเลยบอกผมมันได้ดีไหม
คือตรงนี้มันก็คือเขตของพื้นที่
ลงมาหาหน่อไม้วะ
พื้นที่อย่างพื้นที่ อนุรักษ์ของ
อุทยานแห่งชาติโอ้ไม่ใช่
อุทยานแห่งชาติไหมไม่ใช่ใช่ไหมถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์มานะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เพราะเราไม่รู้จริงๆเรามั่วมาครับ
ก็บอก
ถ้าจะสวยกว่านี้น่ะเมื่อก่อนน่ะตีห้ากับเขามาตรงเนี้ย
ผู้เดียว
เพราะว่า
ใช่
ไม่มีพ่อใหญ่ครับ
<laughs> เมื่อก่อนน่ะพระอาทิตย์มันขึ้นมุมนี่ไงแล้วมันสวย พระอาทิตย์ขึ้นสวยมาก
นกนะ
โอ้คนตก
มาผู้เดียวกล้ามาเนาะ
ตีห้าอีเขียวนาโน่นี่แหละ
ค่ะพ่อมีพ่อใหญ่อ่ะ
แมนแต่ตอนนี้มันมีไงก็เลยบ่ค่อยกล้าก็เลยต้องถามก่อน
โอ้หน่อไม้อะไรยาวแบบเนี้ย
ไหนทำไมอะไร
เนี่ยหน่อไม้อะไรยาวขนาดนี้
หลายเลยเนี่ยเต็มเรื่องรางน่ะไม่เคยหาเลย
โอ้โหมันสูงนะครับท่านผู้ชม
เขาลงทางนี้
ไม่เคยลงนะ ครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่คือเขาประทุนทั้งหมดนั่นแหละแต่ว่าเป็นผาทิวไพแล้วผมจะพาท่านผู้ชมไปดูที่ผาชมวิวถัดไปว่าเป็นผายังไปเบิ้งน้ำกันครับ ลุย เร็วเร็ว ครับเราก็ มาถึงจุดชมวิวสุดท้ายแล้วของเขาประทุนนะครับผม นี่โอ้ทางเข้านี่คือโล่งๆเลยตรงนี้ท่านผู้ชม ถึงแล้ว ครับพี่น้องแล้วก็มาถึงผาสุดท้ายแล้วไปเบิ้ง วันนี้ต้องขอขอบคุณพรานเห็ดเป็นอย่างสูงเลยนะครับเฮ้ยทำไมมีดอกไม้สวยมากปลูกมันน่าจะปลูกแบบนี้ตั้งโดนแล้ว
สวยว่ะเขานี่
สวยถ้าตอนเย็นนะเสือพระอาทิตย์ตกอ่ะ
เขานี่ยังสวยเลยอ่ะ
มันจริงเหรอตรงนี้วะ
ฮะ มานี่ยังนี่
อันนี้ก็คืออะไรพาน
ฮะ
ตรงไหนคืออย่าง
นี่คือ เขาเรียกว่าอย่างวะเขื่อนเขากระตุน
อ่างเก็บน้ำตรงป่าไม้
อ่างเก็บน้ำหมู่ 7
ตรงไหนตรงไหนอ่ะ
เอาบัตรเป้าหมายสหกรณ์น่ะมันมีอ่างเก็บน้ำ
แมน สวยงามมากๆท่านผู้ชม
นี่เขาหาปลาอะไรมันวะเนี่ย
ขยับไปนิดนึง
อันนี้ก็ลงไปได้ตรงนี้ก็ลงไปได้
ลงไม่ได้บ่
โดดลงไปเลยอ๋อ
ลงได้แต่ขึ้นไม่ได้บ่เนี่ย
โอ้โหเนี่ยเห็นปะไฮไลท์ของเรามาที่นี่มาถ่ายดอกไม้ก็จบแล้ว
ว่าลงไม่ได้
ขึ้นได้เขาก็ลงไปบ่อยอยู่
เอาเถอะ
แน่อ้าว ลงไปคุณเสือลงไปแล้ว
ไปปีนเขาบ่
หางยาด้วยนะ
ทางไหม
จะลงไปวะเอามีดมาเนี่ย
มันจะบ่สวยฮะทาง
โอ้ย
ขอหยานบ่มีหยัง
โอ้พาวแบงค์โทรศัพท์บันไลแล้ว
โทรศัพท์ คือความโชคดีคือมีร่ม เสือครับแน่เสือ
ส่งนี่ลงมานั่ง
ได้ปะ
จุกได้อ้าวแต่ โอเค บรรยากาศดีมากครับท่านผู้ชมนี่คือโนนดินแดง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  เขาต้องการเห็นมันเสียงกล้องอะครับท่านผู้ชมครับ โอ้ผาเด้ ลึกมาก ตอนเย็นถ้าเกิดเขามีเวลากันอยู่เนี่ยถ้าถึงตอนเย็นเนี่ยโอ้คงจะดีมากถ่ายภาพพระอาทิตย์ตกดินสวยงามมากๆนะครับ อะไรเอ่ย
รากไม้
รากไม้
ไม่ต้องมีสา
ตรงเดี๋ยวเขาจะลงไปเหมือนกัน
ละเอียด บอก
ลงมาแล้วโอ้จุก โอ้โห
ต้นแรงวะนี่ ตีนเป็ดบ่
ต้นตีนเป็ดหรือเปล่า
ตีนเป็ด
สวยงามมากๆท่านผู้ชม
ระวังสะดุดนะ
ตรงนี้ก็คือจุดชมวิวที่ผมมักจะเรียกว่าเขาประทุนนะครับตรงนี้ที่มาเอิญผาตรงนี้หรือวิวตรงนี้มักจะเอิญว่าเขาประทุน
เดี๋ยวกล้องมา นี่เด้ผู้ใดเลี้ยงอหย่างนะ เลี้ยงอย่างนะแพะ ต้นกระเฉด กระเฉดมันหายากแล้วที่นี่
ตรงนี้เป็นเขายัง
เขา เขาเอิ้นว่าเขาหลังวัด เขาหลังวัด
ตรงนี้คือ
เขาหลังบ้านป้าใหม่ไหม
เขาหลังวัดบ้านป่าไม้ ส่วนลูกนั่นคือเขาหลังวัดเขากระเจียวเห็นปะ
บ่แม่นเขาผักหวาน
เนี่ยนะใส่มือเขาผักหวาน
เขาบอกหวานนั่น
เขาผักหวาน
อันนั้นเขากระป๊อด
เขาก็ป้อน
สุดลูกหูลูกตาเลยท่านผู้ชม
เขากระปอดมีลักษณะพิเศษคือแหละ
คือมัน
อันนั้นคือภูเขาไฟ
ตรงไหน
ที่ค่ายนั่นเขาปอด
นั่นแหละข้าง
นี่ทางลาวาไหลมาแม่นบอกเขาว่า
เสียดายป่ะท่านนี่ เอาอีกแหละ
อย่างนะ
ทางลาวาไหลมานี่แม่น
ว่าอะไร
ก็คือความรู้ใหม่อีกครับท่านผู้ชมนี่คือเขาภูเขาไฟนี่คือทางเราเลยไปอีกแล้ว
สวยแต่ว่านี่อันนี้ไหม
สวยยุ่งกับยะถอยไปอย่างนั้นนะเสือ
เขาเรียกว่าอะไร
มอด
มอด
ปฏิหาร
เอาอีกแหละ ถูกต้อง ระวังมึงอย่าถอยมันก็เสียวเสียงอย่ามึงถอย
อันนี้คือเขาสร้าง
เดี๋ยว
ครับนี่ก็คือ
เฮ้ยมันว่าเก็บเองได้ยังพอเบิดเด้อ
บรรยากาศอยู่ จุดชมวิวของอำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์เฮานี่เองบ่ได้อยู่ใดไกลเลยนะครับอยู่ข้างเขื่อนลำนางรองนะครับจุดชมวิวเขาประทุน มันสวยงามมากๆนะครับมันสวยงามจริงๆนะท่านผู้ชม <laughs> ต้องมาเบิ่งเองครับต้องมาเบิ่งเองมันเป็นไฮไลท์แต่เป็นยามแลงนี่ตรงนี้จะเป็นอย่างที่สวยงามมากๆเป็นยามแลง
อ๋ออ่างเก็บน้ำทรัพย์สมบูรณ์
ตรงนั้นก็เป็นบ้านป้าไม้ถ้าสุดมือสุดปลายนิ้วผมเนี่ยมันก็คืออนุสาวรีย์เราสู้นะ ครับอยากให้มาเบิ้งมาเห็นเองนะครับท่านผู้ชมผมกะ เฮ็ดคลิปได้ประมาณซ้ำนี้ ก็เลยก็แชร์ได้ครับผมสวัสดีครับ
แล้วขาวคืออย่าง แล้วขาวนั่นน่ะ
เอา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเอาไหมไว้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ